นี่คือศึกมหาสงครามระหว่างสองแผ่นดินใหญ่ ชัยวรมันและอโยธยา โอ้เฮ้
พื้นแผ่นดินของข้าชัยวรมัน
ท่านยศ
ต้องการกรุงศรีอโยธยาศรีรามเทพนครถ้าแม้รักตัวกลัวตาย วางดาบสีโรราชต่อข้าบัดเดี๋ยวนี้
ในกรุงศรีอยุธยา ข้ามศพของข้าไปก่อนสิวะ
เอาเฮ้ ข้ามา มาดูกันครับว่าสองแผ่นดินนี้ใครจะอยู่ใครจะไป เฮ้ย เอาเฮ้ลิเกตีกัน พอฟัดพอเวียงครับยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ แต่ดูเหมือนอโยธยาจะเป็นต่อ
จำชื่อกูไว้
มึงเป็นใคร
กูคือแม่ทัพเสือพญา
ไอ้สีสงคราม สีสงคราม
เอาสิ
ก่อนย่างเท้าก้าวออกจากแผ่นดินกูสั่งมึงว่าไง
มีคำสั่ง หากแม้ศัตรูพ่ายแพ้ ก็ให้จับเป็น แต่กูจะจับตาย
ศึกนี้มึงไม่ใช่ผู้นำทัพ ทำไม มึงไม่ทำตามคำสั่งกู
มึงอย่าคิดนะ ว่ามึงขึ้นเป็นเสือพญา แล้วมึงจะพยอง ไอ้ตำแหน่งที่มึงเพิ่งได้ กับอายุราชการที่กูมีมานาน มันห่างชั้นกันเยอะ มึงต้องรู้จักมีสัมมาคารวะบ้าง ว่าใครมาก่อนมาหลัง
มึงมาก่อนกูก็จริง แต่ทำไมกันเล่า ศึกครานี้พระองค์ท่านเสือไทยถึงไม่ให้มึงเป็นผู้นำทัพ สังวรตัวไว้บ้างถ้ามึงดีจริงฝีมือมึงมี ศึกนี้มึงต้องเป็นผู้นำกูจะเปรียบมึงได้ ก็เป็นแค่กระพวนที่ผูกข้อเท้า ยามใดที่กูไม่ก้าว อย่าเสือกดัง
อย่าเสือกดังเลย รู้จักกูน้อยไปแล้ว รออีกสักสองสามชาติ กูจะเอามันล่วงให้ดู
ออกยาสีสงคราม ไม่พอใจในตัวของเสือพญา
พระบิดา พระบิดา เกิดอะไรขึ้นพระบิดา พระบิดาโดนแทง ใครทำพระบิดาพระเจ้าค่ะ
อย่าได้ห่วงพ่อ บาดแผลครั้งนี้ยังไกลหัวใจยิ่งนัก เก็บความแค้นสิบปียังไม่สาย นำพาข่าวนี้ไปบอกน้องสาวเจ้าอุทุมพร พระเจ้าค่ะ ว่าไอ้คนที่มันทำร้ายทำลายหมายใจเจ้าชีวิตพ่อ คือไอ้แม่ทัพเสือพญา
ไปรักษาตัวก่อนพระบิดา
ชื่อของแม่ทัพเสือพญา นั้นหรือคือเหมือนแพะรับบาปชมกันไปเรื่อยๆครับแล้วท่านจะรู้ว่าเสือพญานั้นหรือ ท่านผู้ชมครับระยะเวลาผ่านพ้นไป หนึ่งขวบปีแล้ว แผ่นดินอโยธยาอยู่เย็นเป็นสุขดี แต่ณบัดนี้เป็นต้นไปจะราบรื่นหรือไม่
เอาไงต่อไปพี่
เสร็จจากศึกนอก วันนี้กูจะเล่นศึกใน องค์เสือไทยได้ขึ้นเป็นใหญ่ กูจะล่อสังหารองค์เสือไทย สิ้นสุดองค์เสือไทยเมื่อไรกูจะขึ้นเถลิงถวัลยราชเป็นกษัตริย์เองไป
ออกยาสีสงครามคิดแผนการชั่วร้ายจะทุรยศต่อแผ่นดินอโยธยาณ แห่งนี้ครับ เวรยามนะครับพระราชทานชั้นนอก
เป็นเวรยามวันแรก ตั้งใจทำงานด้วยมึงอ่ะ
อิจฉาโยงได้เป็นเสือพญาฉันต้องมาเฝ้าเวรยาม
นี่คือเวรยามชั้นนอกครับค่อยๆย่องมาครับนี่ มาอย่างเสือหมอบแมวเซาโอ้โหไปไหนครับเนี่ย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม
เห็นไหม เงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ เห็นเงาไหม
มีกระตั้วแทงเสือด้วยเหรอ
ไม่ใช่เงา
เฮ้ยย่องเข้าไปห้องบรรทมพระองค์ท่าน
เป็นตัวพระองค์ท่านรีบตามไปดูซะดีกว่า
ตามไปดูกัน
เจ้าทองคำครับ รู้สึกสงสัยในตัวสามคนนั้นจึงตามเข้าไป และนี่คือเวรยาม พระราชทานชั้นใน
คุณหลวง เหตุการณ์สงบมาเป็นปีแล้ว เออ
แต่ก็ยังไม่ไว้ใจออกยาสีสงคราม
ไอ้ฉันก็ใกล้เกษียณแล้วด้วยเนี่ย เหนื่อย
ออกยาสีสงครามทำอากับกิริยาแปลกๆ
มาอีกแล้วครับโอ้โห นี่
เอาไงวะเนี่ย
เฮ้ย นี่ จ๊ะ เขาจะไปรอบปงพระชนนะครับ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยก้าวขาเนี่ยขัด
เหมือนสนุกกัน
ในยามค่ำคืน มุ่งหน้าสู่ท้องพระโรงหลวงไม่ได้การเราต้องตามไปดู
นี่เอ๊ะ ออกหลวงราชภักดีไม่ไว้ใจแล้วครับต้องตามไปดู และณที่แห่งนี้คือ หน้าพระตำหนักส่วนพระองค์
ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านเสือไทย ให้ดูแลเวรยามณค่ำคืนนี้คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าข้าต้องทำให้ดีที่สุด
นี่มาอีกแล้วครับ เฮ้ย
เอาใครวะ โอ้โห
โอ้โห มาเป็นขบวนเลยครับคาราวานเลยครับนี่ ฮะ ดูเอวจอมพลก่อนครับเอวเอว
ไอ้พวกนี้มีท่าทางแปลกๆ
เพื่อนกูเอว งงเอวว่ะ
ไอ้พวกนี้มันจะไปไหน มีท่าทางที่แปลกๆมุ่งหน้าเข้าสู่ตำหนักชั้นในของพระองค์ท่านเสือไทยอยู่ช้าไม่ได้ ต้องตามไปดู
อ้าว อ้าวแน่ ไปเหมือนกันครับอะไรครับเนี่ยโอ้โห ไปแบบสไลเดอร์เลย และมาถึงณห้องบรรทมส่วนพระองค์ของ พระเจ้ากรุงเสือไทย และ องค์หญิงศรีนวล
หม่อมฉันขอบพระทัยพระองค์ท่านที่เมตตาพวกเราตั้งยศตั้งตำแหน่งให้กับพวกหม่อมฉันนะเพคะ
ถ้าเขาทำความดีมากกว่านี้ อีกไม่ช้าไม่นาน ตำแหน่งอุปราชแห่งแผ่นดินอโยธยาอาจจะเป็นของเสือพญาก็ได้ นอนเถิด
ในขณะที่พระเจ้ากรุงเสือไทย กับองค์หญิงศรีนวลได้หลับสนิทครับ
วันนี้แหละไอ้เสือไทย มึงต้องตายคาพระที่นั่งจะอยู่เลยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทหาร
ไป
พะยะค่ะ
เร็วไปเร็ว
จับคนตำหนักในไปรีบจับมาเลยไป
ไปเร็ว
ทหารมีคนร้ายคิดฆ่ากู
โอ้ เฮ้ ทหาร จับตัวมันมาให้ได้
พระองค์ท่าน
จับตัวมา
ก็บอกว่าเราไปช่วยแล้วพระเจ้าค่ะ
เสือพญาก็ไม่อยู่นิ่งครับ ต้องวิ่งไปช่วยเหลือ โอ้เฮ้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อื้อ และแล้วสีสงครามก็เจอตัวร้าย
มึงหยุดนะพวกโจรพยา ต้องเป็นพวกมึงแน่ๆที่คิดฆ่าพระองค์ท่านกูต้องจับกุมพวกมึงให้ได้
เอาละครับเขาจำไม่ได้ครับเพราะพรางตัวมา
เฮ้ย ไปมันเฮ้ยเฮ้ยเออ ไปเว้ย
ออกยาสีสงครามได้ยัดของกลางไว้ที่เสือพญา เอาละครับ พระเจ้าเสือไทยออกมาพบเห็นเหตุการณ์
มึงคิดฆ่ากูเหรอ
เข้าพระทัยผิด
ลงใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
คิดว่าเสือพญานั้นหรือ
ไอ้ยอง
คือผู้ก่อการ
ฟาบาท
กระหม่อมไม่ได้ทำ
เกือบตกเป็นเหยื่อไอ้เสือพญาวันนี้มึงกล้า ฆ่ากู เฮ้ยกูผิดอะไร อยากรู้มึงถึงคิดสู้ ไม่ซื่อ ถึงมึงหมกเม็ด มันก็ไม่มิดเพราะมึงมีมีด ติดมือ
พระองค์ก็กระหม่อมไม่ได้ทำนะเจ้าค่ะ
จะของการอยู่ในมือมึงอะ
ถือว่าทำดี ย่อมได้ ดีผมเห็นมันมี ทมไป แล้วผมทำเลว เมื่อไหร มาถูกใส่ลายแล้วดื้อ อายันตนัก ภายใน มันร้อนดังไฟ กระพือ
กูผิดอะไรมึงจะฆ่ากูทำไม
กระหม่อมไม่ได้ทำพระองค์ท่าน
นี่แค่วางแผนร้ายกูแอบใช้คนลวงไอ้เสือพญา มึงก็ร่วงไม่รอด เฮ้ยกูนึกว่าเจ๋ง อย่างเองต้องจอดมันคนโดนไฟช็อตสิ่งชื่อ นี่กูคือดาวร้ายกูไม่ใช่ชายตลกจะเลวให้ทั้งโลกเขาลือ
ไอ้สีสงครามไอ้แล้วไอ้
เมื่อมึงคิดฆ่ากูมึงก็อยู่ก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ฟังคำกูไว้นะมึงกับกูจบกันบัดนี้รับคำสั่งรีบปฏิบัติตาม
เฮ้ย
จับตัวไอ้เสือพญาให้ได้ จับเป็นหากพวกมึงทำได้จับตายหากจำเป็น
พระองค์ท่าน
ไอ้หยงกูช่วยมึงเองกูรู้มึงไม่ได้ทำ
เอาสิวะ วันนี้ ถ้ากูคือคนผิดกูจะยอมรับผิดแต่วันนี้ กูไม่ได้ทำกูจะสู้กูจะสู้แย่งหมาจนต่อกูก็ต้องสู้
เออมึงไม่ได้ทำเพราะคนที่ทำก็คือกู
ไอ้
ไอ้หยงฆ่ามัน
พวกแล้ว
หนีไป ไอ้หยงหนีไป
ระวังฆ่ามัน
อ้าวเย
ตามไปเลย
้
ฆ่ามัน สุดยอดเลยพี่ กูบอกแล้วไม่เกินสองฉาก
อ้าว เย
ต้อนนี้แผนการของศรีสงครามเริ่มสำเร็จไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วครับ